จ้าทุกคน มาทักทายช่องบายบายนะคะ นี่ เชิญกินนมจีนจ้านมกินนมจีนแกงไตปลานะคะ กับไข่เป็ดต้มจ้าทุกคน มาเรียกมากินนมจีนบ้านเราก่อนนะคะ อย่าเพิ่งกดเหลือนท่านนะคะ นี่มีแกงจืดมา สดนิดน้อยค่ะ แกงจืด แกงจืดฟักเคี่ยวนะคะ แกงจืดขี้ปลาบ้านเรานั่นเองค่ะ ฟักนอกก็มีแต่ลูกแตงนะคะทุกคน อยู่ในถุง <laughs> ใครจะชอบใส่ถุงนะคะใส่ตู้เย็นซึ่งมันจะได้ไม่เหี่ยวนะคะ ถ้าเราใส่ใส่จานมันจะเหี่ยว จะไปจะไปที่แฟนค่ะทุกคนแต่คนตกนะคะ คนตกเสร็จก่อนนึงเดียวมากินก่อนนึงเดียวก่อนไปนะคะคนแรงก่อน ได้กินอยู่เพอค่ะเต็ง วันสองวันได้เก็บวันสองวันได้เก็บแต่ได้ไม่เยอะนะคะ ได้พอได้ให้เพื่อนให้คนข้างบ้านไปกินมั่งให้ผีแฟนไปกินมั่งนะคะ กินเองมั่งแจกมั่งจ้าทุกคน ไม่พอค่ายนะคะ ตักนอมีแต่แตงนะคะทุกคนมากินกันเลยจ้า หนึ่งนาทีว่าแล้ว มา หน้าบวมๆนะคะ ยศรถเพอเลยนะคะของเรา เราไม่ค่อยว่างนะคะทุกคนไม่ค่อยว่างเข้าไปอยู่ในระบบนะคะ ได้แต่แบบอืม เฉียวไปเฉียวมาโปรดเอานะคะ ถ้าไม่ว่างจริงๆจ้ะ คือน้ำลายทุกคนนะ คือน้ำลาย อืม เก่งไตปลานะคะทุกคน เอาละค่ะ น้ำย้อยดังนะคะทุกคน น้ำเต้าของเรานะคะ น้ำเต้าเองลูกเครือเองแดงเอง ปลายางซื้อนะคะ เมื่อเช้ากินข้าวต้มมา กับนมจีบอันนี้ถึงเหนื่อยแล้วทุกคนเนาะ <laughs> เหนื่อยทั้งวัน ของชอบใครมั่งคะขนมจีนแกงไตปลา ห้านาทีแล้วนะคะทุกคน ตอนเราได้เวลาเดินเร็วนะคะตอน ไม่รู้เวลาตอน เพื่อนแลเวลาเดินเร็วไหมนะคะ อาจจะเดินช้าก็ได้นะคะบางทีเพื่อนปัด ปัดถุงก็ได้นะคะ ไม่รู้นะคะใครปัดถุง ปัดถุงปัดทิ้งนั่นเองจ้าไข่นะคะไข่ไข่เป็ด อืม อร่อย สดแกงเลียงสักคำจังกะอย่าไปกินให้เสร็จก่อนนะคะเผื่อกินนานได้ทุกคน กินคนเดียวนะคะตัวนี้ สดแกงเลียงกันจ้าแกงจืดนะคะ หกนาทีว่าแล้วทุกคนเนาะ เวลาเดินเร็วมาก เดี๋ยวถ้าไปเที่ยวที่แฟนเดี๋ยวเราถ่ายถ่ายให้ดูนะคะ แฟนไปทำไม้ย่างจ้าทุกคนไปทำกับคนอื่นนะคะเราไม่ได้ไปไปกัน เมื่อก่อนเราไปทำไม้ย่างกับแฟนนะคะช่วงที่ว่ายังไม่ได้เปิดมูดมืออาชีพที่เดี๋ยวเราแต่เราก็ไม่ได้ถ่ายลงนะคะ เราเคยทำอยู่ช่วงนึงเหมือนกันค่ะเป็น เป็นแค่ปีเลยนะคะ มาจ้าลาไปกับคำนี้นะคะทุกคนเนาะทุกคน เล่นทุกทุกคนนะ ลิ้นพันนะคะมาจ้า อืม อร่อยมากค่ะ ลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมคลิป ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ ถ้าชอบฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ